เดี๋ยวผมถามหน่อยอรรถรสในการขับถือว่าใช้ได้
โอเคครับ feeling การขับเอ้ยไม่ต่างจากตอนที่ผมทำบรรทุกสามตันขับสบาย
อืมอืม
ผมขับสบาย อันนี้คือขับสบายชิวๆไม่ไม่ต้องห่วงว่าล้อจะกระแทกเลย ไปเรื่อยๆชิวๆสี่ตัน
เพราะปัญหาหลักตอนแรกคือล้อมันติดซุ้มเราจึงอยากจะแก้
ติดซุ้มครับ ใช่จึงอยากจะแก้เพราะว่ามันบรรทุกของไม่ได้
อืมอืม
ซึ่งของที่เราบรรทุกจริงๆมันสี่ตันเกินสี่ตันนะครับสี่ตันห้า
อืม
ซึ่งแต่จริงๆอ่ะยางไว้นั่งเพลาที่ผมดูอ่ะก็คือรับได้ยันสี่ตันห้านั่นแหละ
อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือสบายใจและรถเราวิ่งใช้งานสบายๆไม่ซีเรียส
หนึ่งไม่ต้องกลัวล้อติดซุ้มแหมอุตส่าห์ไปทำเพลาลอยมาแล้วใส่สามตันเนาะใส่สามตันคือจริงๆอ่ะเพลาลอยแล้วก็แหนบเนี่ยมันสามารถรับได้สี่ตันฝ่าอยู่แล้วแหละ
ใช่ ใช่
แต่ทีนี้ล้อมันติดซุ้มคือเราก็เลยจะต้องแก้ปัญหา
ถูกครับแก้ปัญหา
อืม คิดนานไหมว่าฝ่าจะนึกได้ว่าเฮ้ยอู่ปริชาติน่าจะได้เว้ย <laughs> คิดนานไหม
ไม่นานก็คือก็คือ
เหรอ อยากลองดูเหมือนกัน
อยากลองก็ก็เป็น
เออดูดิว่า
เอฟ ซี มานานแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลย
หลายปีประมาณสามสี่ปีแล้วเราก็ เอฟ ซี พี่เราเปิดเราก็เลยลองเลยดีกว่าเพราะเราเห็นว่าจบทุกคันที่เข้ามาเราก็เลยอ่ะช่างมันไกลไม่ได้ซีเรียสขอให้จบใช้ได้สบายสบาย
จบไหมถามจริง
จบ
จบนะโอเค
จบ
<laughs> สุดยอดขอบคุณ เอฟ ซี เราด้วยนะฮะโอ้โหมาจากจังหวัดบึงกาฬไททันโฟวินครับวันนี้เราจะมาปรับปรุงแต่งแก้ไขชุดแหนบให้กับไททันโฟวินใหม่นะครับซึ่งคันนี้รถลูกค้าใส่สามตันนิดหน่อยล้อติดซุ้มไปแล้วนะครับลูกค้าก็มาให้เราแก้ไขใหม่นะฮะเราทำการจัดแหนบให้ใหม่นะครับซึ่งแหนบของลูกค้าจะมาเป็นแหนบสิบสองมิลแล้วก็เยอะพอสมควรนะฮะเต้าแหนบก็ค่อนข้างต่ำเราจะเพิ่มแหนบยี่สิบมิลเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นและเราจะจัดทรงแหนบใหม่ทรงแหนบเดิมของเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะจัดให้ใหม่นะฮะให้ใส่สี่ตันได้โดยที่ไม่ให้ล้อติดซุ้มนะครับเราจะทำการแก้ไขก็จะมีการจัดแหนบใหม่หนึ่งอย่างใส่ลูกยางเกาะหัวเพลาไปเพื่อจะให้เวลาที่รถกระแทกหลุมจริงๆหรือว่ารถรับน้ำหนักมากจริงๆเนี่ยคือยังไงต้องให้นั่งลูกยางก่อนก่อนที่ล้อจะติดซุ้มเพราะว่าการนั่งเพลาหรือว่าเพลานั่งลูกยางเนี่ยนะฮะเอ่อมันจะมีข้อเสียน้อยกว่าล้อขึ้นมาติดซุ้มเพราะถ้าล้อขึ้นมาติดซุ้มหรือว่ายางขึ้นมาติดซุ้มนั้นมันมีข้อเสียมากกว่าดังนั้นเราจะเลือกจุดใดจุดหนึ่งก็คือเราจะเลือกใส่ลูกยางเกาะหัวเพลาไปนะฮะใส่ลูกยางเกาะเพลาไปเสร็จปุ๊บจะจัดทรงแหนบให้ใหม่เพิ่มแหนบยี่สิบมิลเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นด้วยนี่ก็จะแหนบของลูกค้าก็จะมาเป็นแบบนี้ครับเราก็เอามาจัดเรียงใหม่วันนี้เรามาปรับแต่งรถโฟวินครับคันนี้เป็นโฟวินที่ย้ายแหนบแล้วนะครับโอ้โหหล่อมากครับดูโฟวินครับแถมแถมแถม นี่ฮะ โช้คหน้ามิยาโมโต้ครับ เป็นรถโฟวินนะครับ แต่ทำมาเป็นเตี้ยแล้วนะฮะ แล้วก็เสริมแหนบใส่เพลาลอย อันนี้รถลูกค้าก็ทำมาแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือใส่สามตันนั่งเพลา หรือล้อติดซุ้มนะฮะเขามีเกณฑ์อยู่สองอย่างครับ ไม่นั่งเพลากับล้อติดซุ้ม แต่ส่วนใหญ่จะล้อจะติดซุ้มก่อนครับของเขานะฮะ ทีนี้ล้อติดซุ้มเนี่ยลูกค้าก็อยากจะแก้นะครับ แก้ให้ล้อไม่ติดซุ้ม เราก็ใส่ลูกยางเกาะเพลาไปนะครับ คือยังไงก็แล้วแต่อย่าให้ล้อติดซุ้ม เพราะถ้าล้อติดซุ้มข้อเสียมันจะเยอะกว่า แล้วเราก็จัดทรงแหนบให้ใหม่นะครับ เพิ่มแหนบ ยี่สิบ มิลเข้าไป แหนบชุดล่างของลูกค้าเป็นชุดเดิม เป็นชุดเดิมนะฮะ เพิ่มแหนบ ยี่สิบ มิลเข้าไป เสร็จปุ๊บ ดึงแหนบขั้นกลางของเขาออกเพื่อให้แหนบมันชิดกันมากที่สุด เพื่อให้เขารับน้ำหนักได้ไวที่สุด สวยงาม เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะลองทดสอบน้ำหนักดูกันด้วยนะฮะว่าคันนี้นะฮะจะใส่ได้ประมาณสี่ตันไหม แล้วล้อจะติดซุ้มไหมนะครับ ซึ่งของเดิมของเขาเนี่ยนะฮะสามตันล้อติดซุ้มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเทสน้ำหนักให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็เซตแหนบให้กับรถไททันโฟร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างกันว่าเราทำอะไรไปบ้างนะฮะ คือคันนี้นะฮะโจทย์เข้ามานะครับเขาใส่สามตันเนี่ยล้อติดซุ้มไปแล้วครับ ดังนั้นเราก็เซตแหนบใหม่นะฮะ เซตแหนบใหม่เพื่อไม่ให้ล้อติดซุ้มครับ อ้าวดับเครื่องก่อนครับ นี่ฮะตอนนี้ของที่อยู่บนรถนะฮะเป็นน้ำหนักที่สี่ตันนะครับ ให้ดูฮะ แถมแถมแถมเป็นยังไงล่ะครับสี่ตัน
โอเคครับ
โอเคไหม
โอเคเพราะปกติอะนั่งแล้วติดแล้วรถไปไม่ได้
คือสามตันกว่านี่ล้อติดซุ้มไปแล้ว
ติดแล้วแล้วก็ไม่ได้แล้ว
อือฮึตอนนี้สี่ตัน
สี่ตันสบายสบายครับ
สบายสบายนะ เหลือด้วย
สบายสี่ตันห้ายังได้อยู่แล้วสี่ตันห้าเหลือ
<laughs> แหม จะเอาสี่ตันปุ๊บ พอทำแหนบเสร็จจะเอาสี่ตันห้าอีกนะฮะ แน่นอนจริงๆนะครับ อ่ะ มาเรามาดูจุดลูกยางนั่งเพลากันนะฮะ นี่ฮะ เราใส่ลูกยางนั่งเพลาอ๋อทางนี้มองไม่เห็นครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ คือเราก็คำนวณด้วยว่าล้อเนี่ยนะฮะ เราจะต้องให้ไม่ติดซุ้มนะครับ เราก็ทำการใส่ลูกยางเกาะเพลาไปด้วยนะครับ ให้ดูฮะ นี่ฮะ คือเราคำนวณให้ว่าถ้าล้อจะไปติดซุ้มเนี่ย ขอให้ลูกยางไปนั่งเพลาก่อนจะดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ อืมแจ๋วครับ ตอนนี้เราเซ็ตรถเรียบร้อยแล้วก็ลอง test น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึงนะฮะลูกยางนั่งเพลานี้ห่างจากตัวคัสซีประมาณหนึ่งนิ้วนะครับซึ่ง เราได้การแบกน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ เรา ปรับแต่ง โดยการเพิ่มแหนบยี่สิบมิลเข้าไปหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วแหนบชุดล่างของลูกค้าเนี่ยเป็นแหนบเดิมของเขาที่เขามีมาแล้วนะครับและเราทำการดึงแหนบของเก่าออกประมาณสามแผ่นนะครับ เพิ่มยี่สิบมิลเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่น ดึงของเก่าออกสามนะครับเต้าแหนบก็จะไม่ต่ำเกินนะฮะ พอมาตอนแรกเนี่ยแหนบรถลูกค้าเนี่ยเยอะมากแต่เป็นแหนบสิบสองมิลซึ่ง ใส่แล้วก็ยังแอนอยู่ยังรับน้ำหนักไม่ได้มากเท่านี้นะครับตอนนี้สี่ตันแล้ว ซุ้มก็ยังห่างอยู่นะฮะประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆได้นะครับลูกยางนั่งเพลาเนี่ยก็ห่างประมาณหนึ่งนิ้ว ใกล้เคียงกันนะครับ คือพูดง่ายๆว่าก็ยังสามารถที่จะวิ่งได้มีช่วงยืดหยุ่นได้ถ้าจะ ล้อถ้าจะขึ้นไปติดซุ้มเนี่ยผมคิดว่าลูกยางจะนั่งเพลาก่อนนะครับคือคาดคะเนไว้ว่าลูกยางต้องนั่งเพลาก่อน โดยที่เราจะไม่ให้ล้อติดซุ้มนะครับ ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราแบกน้ำหนักไปแล้วสี่ตันเนี่ยเวลาที่เราขับรถไปนะฮะเกิดไปยืดหยุ่นไปตกหลุมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังก็ยังมีช่วงยืดหยุ่นยังมีช่วงเด้งให้นะครับรถก็จะไม่แข็งกระด้างจนเกินไปแล้วล้อก็จะไม่ถูกซุ้มด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะ ใส่น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึง นี่ฮะดู ลูกค้าแจ้งมาว่าโหย สามตันล้อขูดซุ้มไปแล้วครับ ตอนนี้เราทำแหนบให้ใหม่ แก้ปัญหาให้กับลูกค้าเรียบร้อย ขอบคุณ เอฟ ซี บึงกาฬด้วยนะครับอุตส่าห์ดั้นด้นมาจากจังหวัดบึงกาฬเลยโอ้โห มั่นใจในอู่ปริชาติเพลาลอยนะฮะว่าแก้ปัญหาให้ได้ครับนี่ฮะ จุดที่ยางน้ำเพลาก็ยังห่างอยู่นะครับ และตอนนี้เราก็ใส่น้ำหนักไปสี่ตันนะครับ รถก็จะอยู่ประมาณนี้ทีเนี้ยผมเองก็อยากรู้อรรถรสของโฟวินเหมือนกันนะครับว่า รถโฟวินเนี่ยเวลาที่เสริมแหนบเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วเวลาที่เอาไปวิ่งตามท้องถนนแล้วเนี่ย <laughs> อรรถรสก็เป็นอย่างไรนะครับเราก็ขออนุญาตเจ้าของรถนะฮะขอติดรถไปด้วยนะครับนี่ฮะให้ดูครับสี่ตัน ไม่นั่งเพลาแล้วก็ไม่ติดซุ้มด้วย อ่าขออนุญาตนะจ๊ะอ้าวไปครับ ไป คือผมอยากรู้อรรถรสนะฮะว่าเวลาที่บรรทุกของสี่ตันแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเรานั่งรถโฟวิน เป็นรถที่ย้ายแหนบมาแล้วนะครับหรือว่าย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยนะฮะ อรรถรสเขาเป็นยังไงเวลาวิ่งสี่ตันนะครับ ด้านหน้าอู่ก็จะมีหลุมนิดหน่อยนะครับ เคยใส่สี่ตันขนาดนี้ไหมเนี่ย
ไม่เคยครับใส่แล้ววิ่งไม่ได้ เต็มเต็มที่ก็สามตันห้าก็แทบจะ ก็คือขูดแล้วไม่อยากใส่เยอะพอพอใส่เยอะแล้วของเดิมมันขูดจะไม่ให้เกินสามตันเลย
อ๋อ อืมอืมอืม
เต็มที่สามตันหนึ่งสามตันสองนี่ก็คือประมาณนี้ครับไม่ให้เกินนี้
อืม อ่ะเดี๋ยวเราออกไปแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะผมอยากให้ดูว่า feel มันเป็นยังไง เมื่อก่อนสามตันกว่านี่ ก็วิ่งสบายสบายเนาะหมายถึงอรรถรสของมันในการขับขี่เนี่ย
ใช่
ทำไมถึงเลือกเลือกรถตัวสูงหรือว่าเลือกรถโฟร์เอามาทำเตี้ยฮะ
คือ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 พอเราจะเอาคันนี้ไป turn เนี่ยไททันเนี่ย ราคาร่วงเยอะมากทั้งที่รถเราป้ายแดงรถผมวิ่งแค่สามหมื่นโลเงี้ย
เอาแล้วทำไมอ่ะจะเอาไป turn ทำไมอ่ะ
คือกะเอามาไว้วิ่งงานหารถมาไว้วิ่งงานของตัวเองเงี้ยในในไร่ในสวนเงี้ย
อืม ครับ
วิ่งส่งต้นมงต้นไม้ส่ง ปาล์มส่งอะไรเงี้ยเรา เราโอเคกว่าเงี้ยแต่พอปุ๊บ เราดูแล้วเออเราต้องผ่อนอีกอีกอย่างนึงงวดรถเราหมดแล้วไง
อืมอืม
เราโปะไปแล้วเราเพราะว่าเราโปะพอโปะเสร็จปุ๊บ เราไม่มีงวดแล้วเราทำดีกว่าถ้าซื้อใหม่ก็ต้องผ่อนอีกเดือนละ หกเจ็ดพันเราดาวเยอะก็จริงแต่ว่าก็ผ่อนอีกเราไม่ต้องมานั่งผ่อน
อืมอืม
สู้เอาเงินดาวคันใหม่มาทำคันเก่าดีกว่า
อืมอืม
ใช้กันยาวๆไม่ต้องขาย
อืมคันนี้นี่ได้เท่าไหร่แล้วกี่ปี
คันนี้อยู่สี่ปีครับตอนนี้ก็ใช้งานเยอะเป็นหลักก็ไม่ตอนนี้อยู่
สี่ปี
ที่แปดหมื่นครับ
อ๋อแสดงว่าไม่ค่อยได้วิ่งไปไหนเลยดิ
ไม่ค่อยได้วิ่งครับเพราะว่าใช้ส่วนตัวอย่างเดียวไม่ล่องครับเพราะว่า มีคนเคยให้ขอให้วิ่งให้หน่อยแต่ว่าเราก็ไม่วิ่งเรา save ตัวเองเราใช้ส่วนตัว
อืมอืมโอ้ยังวิ่งไม่ได้แปดหมื่นถือว่าสมรรถนะนี่ยังไปได้อีกไกลเลยนะเนี่ย
นะครับ
อ่ะไหนลองวิ่งดูดิว่าวิ่งเป็นยังไงมั่งสี่ตันดูอรรถรสมันหน่อยนะฮะ
ก็อารมณ์ประมาณตอน ใส่ของสามตันชิวๆอารมณ์ตอนขับมาสามตันแล้วก็เบรกก็ยังเหมือนเดิม
อืมอืม อืม
เพราะระบบขับสี่ทุกอย่างยังใช้ได้เหมือนเดิม
อืมอืม โอ้คันนี้ก็ถ้าว่าไปวางเพลาลอยมาแล้วนะฮะแต่ตอนแรกก็คือเสริมแหนบมาแล้วแต่ว่าสามตันคือล้อติดซุ้ม
ครับล้อติดซุ้ม
เราก็เลยมาแก้ใหม่นะฮะ
ใช่อันเนี้ยเดี๋ยว
วันนี้ผมแก้ให้แล้วสี่ตันเราลองอรรถรสดูสิว่าเวลาเราใส่สี่ตันแล้วเนี่ยเวลาขับขี่มันเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ เปลี่ยนโช้คเข้าไปด้วยแล้วก็เสริมแหนบเข้าไปด้วยปรับปรุงเรื่องแหนบใหม่นะฮะ
feel ดีขึ้นครับก็โอเคครับไม่ไม่ได้อะไรมาก
อืม feel ดีขึ้น
มันทุกขับสี่ แรงเหลือๆรถเดิมๆเครื่องสองพันแปด
อืมอืม มิตซูบิชิไททันครับนี่ฮะ
ก็ไม่
ตอนนี้เราตกหลุมหรือว่าเรา เด้งดึงเด้งดึงเนี่ยหรือว่าเราขับแบบโยนหลุมไปโยนหลุมมาเนี่ยไม่ต้องกลัวล้อติดซุ้มละ
ไม่ติดแล้วไม่ติดนี่นี่สี่ตันคือไม่ปกติอ่ะวิ่งอย่างเงี้ย
ต้องเจ๊กเลย
โอ้โหไม่ได้เลยครับ
<laughs>
<laughs> วิ่งไม่ได้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆกลับรถตรงนี้นะตรงนี้จะชันนิดนึงค่อยๆกลับรถนะฮะ จะติดเต้าแหนบนิดนึง อ่ะดูครับโอ้โหไม่ติดด้วยนะฮะ ถอยหลังครับอันนี้หกเกียร์เลยเหรอ
หกเกียร์ครับหกเกียร์
ปาดคักแท้ หกเกียร์นะฮะตรงนี้ก็จะมีหลุมนิดหน่อยนะครับนี่ฮะ อืม แต่รถเป็นยังไงบ้าง ค่อยๆหยอดนิดนึงข้างหลังเตี้ยไม่ใช่อะไรครับข้างหลังมันเตี้ยนิดนึง
เตี้ยมากด้วย
ใช่
ตอนแรกมาเตี้ยกว่านี้
<laughs> อืม เดี๋ยวเราจอดชิดซ้ายตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูรถนิดนึงนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูรถกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราเซ็ตรถแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าออกมาลองขับดูนะฮะ ลูกค้าบอกว่า ตอนแรกเนี่ยสามตันนะครับขยมขยมอะไรไม่ได้เลยล้อจะติดซุ้มอย่างเดียวนะครับตอนนี้เราเซ็ตแหนบให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการเพิ่มแหนบเข้าไปแล้วก็ดึงของเก่าออกด้วยนะครับ แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ นี่ แล้วก็ใส่สกีเข้าไปด้วยนะฮะเชื่อมสกีให้กับลูกค้า มาดูน้ำหนักสี่ตัน ก็ให้ลูกค้าลองขับดูนะฮะ เพราะว่าต้องแก้ไขกันนิดนึงลูกค้าอยากได้น้ำหนักสักสี่ตันนะครับโดยที่ไม่ให้ ล้อขึ้นไปติดซุ้มนะครับเราก็ทำการเซ็ตช่วงล่างให้ใหม่เซ็ตแหนบให้ใหม่นะฮะ จะให้ดูด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ฮะ นี่ แหนบนี่เป็นตับเลยครับของลูกค้าก็มีแหนบสิบสองมิลมาแล้วนะครับเราเพิ่มแหนบยี่สิบมิลชิ้นบน เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ใส่ลูกยางเกาะเพลาด้วยนะครับ นี่ฮะ ใส่ลูกยางเกาะเพลาไว้เพื่อนะครับ ไม่ให้ล้อเขาขึ้นไปติดซุ้มครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีลูกยางเกาะเพลาเป็นตัวค้ำนะฮะล้อก็จะติดซุ้มง่ายครับ เพราะถ้าเกิดว่ารถบรรทุกหนักๆแล้วเวลารถเราไปตกหลุมอย่างเงี้ยมันยังยืดหยุ่นได้อีกนะครับล้อก็จะขึ้นไปติดซุ้มได้แต่ตอนนี้เรามีลูกยางเป็นตัวค้ำแล้วถ้าเกิดว่ารถไม่ตกหลุมแรงจนเกินไปเนี่ยนะฮะเขามีช่วงเด้งได้อีกประมาณเป็นนิ้วกว่าๆเนี่ยเขาสามารถที่จะเด้งได้สบายนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าล้อจะไปขูดซุ้มอีกนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ ไม่ติดเลยเอาแบบสบายๆแบบชิวๆเลย ก็พับซุ้มหน่อยครับก็สวยแล้ว <laughs> โอเค ได้เรื่องนะฮะสำหรับโฟร์วินนะครับให้ดูครับคันนี้ หล่อมากครับโอ้โหมาจากจังหวัดบึงกาฬเลยนะฮะ เอฟ ซี เรามาจากจังหวัดบึงกาฬเลย ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆเลยที่ไว้ใจอู่ปริชาติเพลาลอยหรือว่าเชื่อใจอู่ปริชาติเพลาลอยของเรานะครับว่าเราเซ็ตรถให้กับเขาได้โดยที่แก้ปัญหาให้กับเขาได้นะครับ ป่ะ เรามาทดสอบ รถกันนิดนึงนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับฟิลใช้ได้ไหม
โอเคสบายใจ
คิดว่ามาจากจังหวัดบึงกาฬมาถึงชลบุรีนี่ไม่ผิดหวังนะวันนี้นะ
ไม่ผิดหวังครับขับสบายขึ้นเยอะ
<laughs> อ่าก็คือ
อันนี้พอได้รอบแล้วใช่ไหม
feel มันได้เลยนะ
ได้ครับ
โอ้โหนี่สีตันนี่ปุ๊ดขนาดนี้เลย
ใช่
นี่แต่งมาเปล่าในเครื่องยนต์เนี่ย
เดิมครับเดิมทุกอย่างเลยไม่มีอะไร
เอ้าเหรอโอ้โหเครื่องเขานี่ยังใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหรถคันนี้ยังใหม่ด้วยนะวิ่งแปดหมื่นเองนะครับถึงจะสี่ปีแต่เครื่องวิ่งน้อยมากรถไม่ค่อยได้ใช้งานสี่ตันวิ่งชุดโอ้
ใช่ ดึงได้เลยครับ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะแรงมาสามพันผมอีกนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อ่า
ดึงดึงยังดึงได้อยู่ครับ
โอ้โหใช้ได้หน้าร้อยเลยอ่ะสุดยอด
นี่ถ้าไม่เปิด camber ผมต้องเปิด camber อีก
อืมอืม
อันนี้เปิดก็คือเปิดลบสองไว้
อืมอืม
เพราะงั้นไม่งั้นวิ่งไม่ได้
อืม
เพราะโฟวิวไม่สามารถทำหน้าต่ำลงกว่านี้ได้แล้ว
อืมอืม
อันนี้คือต่ำสุดของเขาแล้ว
แต่ผมว่าโอเคเลยนะผมว่าสมรรถนะเขาได้เนี่ยโฟวินเนี่ยน่าใช้เอามาบรรทุกของสี่ตันเนี่ยผมว่าเขาแรงเหลือๆเลยนะฮะเพราะเกียร์เขาเนี่ย อัตราการทดเขาดีมาก
ใช่ครับก็รอบต้นอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังดีกว่ามันดีดีเพราะว่าเราก็เคย มีอยู่สองพันห้าแต่ทำหมดเยอะกว่าจะขึ้นวิ่งได้ขนาดอย่างคันเนี้ย
อืม
อย่างคันนี้เดิมเครื่องเขาเหลือๆเนี่ยกดก็มาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมใช่ครับฟืดขึ้นเลยโอ้โห
แล้วสี่ตัน
ใช่ สี่ตันนี่ชุดได้ปื๊ดเลยสบายเลย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมถามหน่อยอรรถรสในการขับถือว่าใช้ได้
โอเคครับ feeling การขับเอ้ยไม่ต่างจากตอนที่ผมทำบรรทุกสามตันขับสบาย
อืมอืม
ผมขับสบายอันนี้คือขับสบายชิวๆไม่ไม่ต้องห่วงว่าล้อจะกระแทกเลยไปเรื่อยๆชิวๆสี่ตัน
เพราะปัญหาหลักตอนแรกคือล้อมันติดซุ้มเราจึงอยากจะแก้
ติดซุ้มครับ ใช่จึงอยากจะแก้เพราะว่ามันบรรทุกของไม่ได้
อืมอืม
ซึ่งของที่เราบรรทุกจริงๆมันสี่ตันเกินสี่ตันนะครับสี่ตันห้า
อืม
ซึ่งแต่จริงๆอ่ะยังไว้นั่งเพลาที่ผมดูอ่ะก็คือรับได้ยันสี่ตันห้านั่นแหละ
อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือสบายใจและรถเราวิ่งใช้งานสบายๆไม่ซีเรียส
หนึ่งไม่ต้องกลัวล้อติดซุ้มแหมอุตส่าห์ไปทำเพลาลอยมาแล้วใส่สามตันเนาะใส่สามตันคือจริงๆอ่ะเพลาลอยแล้วก็แหนบเนี่ยมันสามารถรับได้สี่ตันฝ่าอยู่แล้วแหละแต่ทีนี้ล้อมันติดซุ้มคือเราก็เลยจะต้องแก้ปัญหา
ใช่ ใช่ ถูกครับแก้ปัญหา
อืม คิดนานไหมว่าฝ่าจะนึกได้ว่าเฮ้ยอู่ปริชาติน่าจะได้เว้ย <laughs> คิดนานไหม
ไม่นานก็คือก็คือ
เหรอ อยากลองดูเหมือนกัน
อยากลองเราเราเป็น
เออดูดิว่า
เอฟ ซี มานานแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลย
หลายปีประมาณสามสี่ปีแล้วเราก็ เอฟ ซี พี่ก็เปิดเราก็เลยลองเลยดีกว่าเพราะ เราเห็นว่าจบทุกคันที่เข้ามาเราก็เลย อ่ะช่างมันไกลไม่ได้ซีเรียสขอให้จบใช้ได้สบายสบาย
จบไหมถามจริง
จบ
จบนะโอเค
จบ
<laughs> สุดยอดขอบคุณ เอฟ ซี เราด้วยนะฮะโอ้โหมาจากจังหวัดบึงกาฬเลยจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะฮะผมเคยไปเที่ยวนะครับผมไปเที่ยวเคยไปไปหินสามวานนะครับ อ่าไปเที่ยวอยู่ก็คือตอนนั้นเดินทางทั่วทางภาคอีสานเลยแหละผมเนี่ยไปทั่วเลยฮะจังหวัดบึงกาฬก็เคยไปหินสามวานแล้วไปเที่ยวมาตอนนั้น ผมไปนอนอยู่ไอ้สี่แยกตรงสี่แยกปั๊มปตทตรงนั้นนะตรงในเมืองอ่ะ
อ๋อสี่แยกปตทจะมีเดอะวัน
อ่ามีปั๊มอยู่ปั๊มเดียวกับปตทอ่ะ
อ่าปั๊มปตทครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีสองปั๊มแล้ว
นอนตอนนั้นน่ากลัวมากช่วงในยุคที่เขายังเดินทางกันไม่ได้ไงไม่มีคนเลยสี่ทุ่ม
อ๋อใช่ใช่
น่ากลัวมากโอ้โหเดี๋ยวถอยหลังเข้าไปนะ
ครับผมครับ
อืมอ่าเดี๋ยวผมขอลงก่อนแป๊บหนึ่ง อ่านี่ครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ อุตส่าห์ดันด้นมา จากจังหวัดบึงกาฬเลยนะครับแล้วก็มาปรับแต่งรถที่อู่ปาริชาตเพลาลอยของเรานะครับ มันต้องจบครับ <laughs> นี่ฮะสี่ตันนะครับนะฮะใส่น้ำหนักสี่ตันโหแรงดีจริงๆนะครับฟีดเลยครับนะฮะออกตัวนี้ฟีดเลยสี่ตันล้อไม่ติดซุ้มนะครับลูกยางไม่นั่งเพลาด้วยนะครับ จัดให้ใหม่ โอเค หล่อมากดูโอ้โหน่าใช้มากครับสำหรับโฟวินนะฮะคำเตี้ยนะครับ สุดๆเลย นั่งก็นิ่มดีนะครับไม่แข็งกระด้างนะฮะคือเขาจะโหลดเตี้ยไปมากกว่านี้ก็ช่วงล่างเขาจะต่ำมากนะครับเขาก็โหลดได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะปรับแต่งรถนะครับหรือว่าอยากจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปัญหารถของท่านว่าล้อติดซุ้มเอ่ยลูกยางมันนั่งเพลาก่อนเอ่ยบรรทุกน้ำหนักไม่ได้ตามที่ท่านต้องการเอ่ยก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะฮะผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ลองเข้ามาพูดคุยกันได้ ถ้าเราแก้ให้ได้เราก็จะแก้ครับ <laughs> ตอนนี้ น้ำหนักสี่ตันก็ถือว่าผ่านนะครับลูกค้าก็โอเคให้กับเราแล้วนะฮะ จัดไปครับ โอเคเรียบร้อยครับเราก็เอาน้ำหนักลงจากรถนะครับนะฮะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับมาจากจังหวัดบึงกาฬเลยนะฮะโอ้โห มั่นใจในอู่เราว่า ปรับแต่งแล้วก็แก้ไขให้ได้นะครับ เราเอาน้ำหนักลงครับ ลูกค้าครับ ถ้าผมทำเซ็ตรถแล้วให้ผ่านกดไลค์ผมหน่อย ผ่านนะยืนยันนะ
ผ่านนะ
กลับบึงกาฬได้สบายใจแล้วนะโอเค อ้าวเดี๋ยวหน้าครับขอบคุณมากๆร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากๆครับนะฮะเราก็ พยายามนะฮะดูวิเคราะห์ก่อนนะครับก่อนที่จะทำรถเราก็พยายามดูวิเคราะห์แล้วเราก็ปรับแต่งช่วงล่างให้ใหม่ เราก็ทำการเซตแหนบให้กับลูกค้าใหม่นะครับนี่ฮะ เซตแหนบให้ใหม่ เพิ่มแหนบยี่สิบมิลเข้าไปนะครับแล้วก็จัดแหนบให้ใหม่ นะฮะดึงของเดิมออกนะครับ ดึงของเดิมออกประมาณสามแผ่นนะครับนี่ฮะข้างละสามแผ่นนะครับ ดึงของเดิมออกไป แล้วก็เพิ่มแหนบยี่สิบมิลแค่แผ่นเดียวนะครับ บรรทุกได้สี่ตันไม่ติดซุ้มไม่นั่งเพลาโอเคขอบคุณมากๆครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ คนไหนที่สนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ หรือว่ารถของท่านมีปัญหาเรื่องช่วงล่างก็สามารถติดต่อเราได้ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับ ตอนนี้รถเบาๆรถเปล่าๆนะฮะก็ยังมีช่วงเด้งให้นะครับ ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ ถ้าจะใส่ลูกยางเนี่ยก็จะเหลือช่วงเด้งน้อยนะครับ เนี่ยถ้าไม่ใส่ลูกยางก็จะเหลือช่วงเด้งเยอะนิดนึงนะครับนี่ฮะเต้าแหนบที่ต่ำนะครับ บางครั้งเวลาที่เราวิ่งไปเนี่ยนะฮะมันก็จะไปติดหินติดอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากตัวเต้าแหนบต่ำนะครับ ทางที่ดีนะ เวลาที่เพื่อนๆเสริมแหนบผมแนะนำว่าให้ใส่ ยี่สิบ มิลจะดีกว่าครับ นะครับ ถ้าใส่ตัว สิบสอง มิลเนี่ยแหนบมันบางมันต้องใส่หลายชิ้นนะครับ ยี่สิบ มิลเนี่ยถ้าสมมุติว่าสี่ตันเนี่ยใช้แค่สี่แผ่นเนี่ยก็โอเคแล้วครับ เต้าแหนบก็จะได้ไม่ต่ำมากจนเกินไปด้วยนะครับ คันนี้โชคดีที่เป็นล้อ สิบห้า นะครับล้อ สิบห้า เขาก็จะ สูงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็แค่ฝ่ามือนึงนะฮะรถก็อยู่ทรงนี้ แต่แบกน้ำหนักได้มากกว่าเดิมนะครับ เป็นโฟวินฮะด้านหลังเราก็จะเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ เราต้องการให้แหนบชิดไวนิดนึงเพื่อจะรับน้ำหนักได้ไว นะครับ เราจะเปิดช่วงเด้งเยอะมากเกินไม่ได้ ข้อดีคือรับน้ำหนักได้มากขึ้น ข้อเสียคืออาจจะมีความแข็งกระด้างนิดหน่อย แต่ต้องแลกเอาครับ ได้อย่างเสียอย่างหนึ่งนะฮะ ก็โอเค ตอบโจทย์สำหรับคันนี้ครับ ขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี บึงกาฬ เดินทางปลอดภัยครับ เรียบร้อยครับ ลูกค้าก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ นี่ฮะโฟวินครับ แถมแถมแถมตอบโจทย์ครับ ใช้ได้ครับ สวยงามพระรามแปด เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ